กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม World of Tanks นะครับ ปกติเราจะมาเล่น War Thunder แต่วันนี้ขอมา World of Tanks สักเกมนะครับ ก็มาอยู่กับเจ้า 60 TP เหมือนเคยนะครับ เหมือนจะ ผมไม่ได้ลงมอดอะไรมากนะครับ ผมลงแค่ รู้สึกว่าจะลงแค่มอดเสียงปืน PC กันนะครับ ก็เป็นเสียงปืน 150 มิลนะครับ 60 TP นะครับเป็น Heavy Tank ปืนหนักของทางฝั่งของโปแลนด์นะครับ เจอ E 100 ฝั่งนั้นนะครับ ก็ยิงไม่ได้นะครับ ก็ซัด HE ให้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ปืนแรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะคม มั้งนะครับ น่าจะคมนะครับ ข้างหน้าเห็น 60 TP ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ 183 ซัด 183 ไปนะครับ 604 damage นะครับ คันนี้นะครับ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 600 นะครับ ก็ damage ต่อนัด 600 โหลดต่อนัดนะครับ อยู่ที่ 15.1 วินะครับ อันนี้น่าจะใส่โหลดไวมานะซัด 183 ไปนะครับผม ทางด้านขวาเห็น Object 268 แล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นทางด้านของ E 100 ตรงนี้เห็น FB 4202 นะครับผม ยิงไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเห็น E7 E51 แล้วซัดทางด้านของ Object 268 ไปแต่โดนทางด้านของเชอรี่แดน ฝั่งนั้นยิงเข้ามานะครับ 500 ไปตาย ตรงนี้ผมสามารถยิง 268 ไป 600 กว่าๆเลยนะ ไม่แน่ไม่แน่นะครับ ตอนนี้อาจจะมีชัยนะ สกอร์ 2-1 นะครับผม 3-1 แล้วนะ เก็บทางด้านของ 268 ไปครับเชดแดนซัดมาเมื่อกี้ก็ไม่โดนนะครับ ตรงนี้เห็นเชอรี่แดนมาดูกันว่าผมจะยิงได้หรือไม่นะ ไม่เชอรี่แดนซัดมาแล้วก็ยิงไปตรงนั้นนะครับ น่าจะโดนนะครับ E50M ตรงนี้ขึ้นมาชะโงกยิงทางด้านของ 183 ของเราไปนะ แต่รู้สึกว่า ก็ตอนนี้สูสีนะครับ 3 เท่านะครับ ลองเล็งด้วย HE แม่ยิงไม่ได้นะครับซัดเหตุข้างของ E50M ไปนะครับ นี่เป็นเกมแรกของผมนะครับ ซึ่งผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับเชอรี่แดนโดนไปนะฮะ ตรงนี้ E50M โหลดแล้วเก็บเชอรี่แดนไป แต่ E50M ของเราก โดนเก็บไปนะครับ สกอร์4-5นะครับผม ฝั่งนู้นเหลืออยู่3คัน ฝั่งผมเหลืออยู่ แค่ผมคนเดียว 3-1นะครับ 4202 ซัดเข้ามา จับผมได้นะครับ ก็เก็บ 4202 ไปนะครับ ตรงนี้เห็น E50M นะครับ น่าจะหลบขึ้นไปแต่ยังไม่ทันนะครับ 2-1นะครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือ 60 TP แล้วก็ E50M นะครับ ผมว่าผมน่าจะแพ้นะครับ แหมเห็นแค่ E50M นะ ไม่เห็น 60 TP ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับ โอ้โหแล้วโดน 60 TP ซัดเข้ามานะ น่าจะเพจล่างนะครับ แล้วใช่จริงๆด้วยครับเพจล่างนะ E50M ยังไง ผมต้องถอยแล้วเพราะว่า 60 TP เขาเอาลูกฮิตยิงมาแล้วนะครับ ผมว่าผมถอยดีกว่านะครับ E50M ตรงนี้ดักแล้วยังไง โอ้โหยังโดนนะ น่าจะโดนข้างๆแท็กนะ 10 TP ขึ้นมาเล็งตรงนี้นะครับ จริงๆอ่ะเขาเอาลูก HE ยิงผมก็ได้นะ ผมน่าจะตายนะครับ ไม่น่าจะรอดนะ บล็อก E50M มาได้แล้วก็เก็บ E50M ไป damage พุ่งไป773เลย 60 TP เอาลูก HE ยิงมายังไม่โดนนะครับ มันระเบิดนะครับเมื่อกี้ เสียงดังบุ้มเลยนะ แหม ผมว่าผมน่าจะแพ้นะครับ ตานี้ไม่น่าจะชนะนะครับ 60 TP วิ่งลงไปข้างล่างนะครับ แหมผมไม่มีลูกฮีทถ้าผมมีลูกฮีทนะผมล่อแล้วนะ แหมยิงไปยังไงก็ไม่ได้นะ ไม่ทันหรอกนะครับ เพื่อนบอก HE นะครับ HE ก็ไม่ตายหรอกนะครับ HE มันเฉลี่ยมันยิงเข้ามันแค่200กว่าๆนะ มันยังไงมันก็ไม่ถึง damage 300นะครับ ตอนนี้ผมยิงไป 6,551 นะครับ แล้วก็ได้ M มานะครับ แล้วก็ High Caliber มานะครับ มีคนกด dislike นะครับ ก็ยิงไป 6,551 นะครับ กันความบล็อกความเสียหายได้ 2,630 ทำลายได้ 3 คัน ทำให้เสียหาย 6 คันนะครับผม ได้ค่าประสบการณ์มา 1,641 นะครับ ได้เงินมา 189,373 บาท เหลือหักยุทธปัจจัยและยุทธภัณฑ์เหลือ 167,973 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ก็Mแตกไปนะครับ ยิงไป 12 นะครับผม เจาะเกราะ 11 เข้าเป้า 11 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบัญชีธรรมดานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า 60 TP ถึงแพ้ยังไงก็ได้ M นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ